ชูไป นี่ครับ 1,545 ครับมา โคตรโหด โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่จะมารีวิวเกม Mahjong Ways นะครับผมของค่าย PG ครับ ด้วยทุนทั้งหมด 345 บาทนะครับนี่
可以看到你的牌了哦。
ก็เกมนี้นะครับ
快点吧，等的花都谢了。
ว่าไงดี เกมนี้นะครับผมไม่มี free game ขายครับอยากได้ต้องเล่นเข้าเองเท่านั้นครับด้วยการ
好的，让我吃一个嘛。
เก็บ scatter หรือว่าตัวอักษรภาษาจีนสีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่ สัญลักษณ์ scatter นะนี่เลย
新了的是。
3ตัวครับเพื่อนๆถึงเข้า free game นะโอเคลุยเลยครับ ทุนน้อย
大家小心，我听牌菜。
แต่ 100% หมดนะครับ 100% แซวเล่นแซวเล่นนะ ก็ให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมครับทุกคนแล้วแต่ดวงนะ ถ้าดวงผมไม่ดีผมก็หมดแค่นั้น ดวงผมดีผมก็ได้กำไรกลับบ้านไปใช้เอาไปกินไปใช้นะครับ ฝากทุกคนเอาใจช่วยกันด้วยนะครับผมระหว่างดูคลิปกันนะ
二条。
อ้าวจัดไปอันนี้สวยนะตรงเนี้ยปุ๊บได้ต่อโอ้ไหลโคตรดีเลยว่ะ
东园一点红。
มาดิครับ เงินรางวัลระดับซุปเปอร์ครับเป็นไงฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยมีแววว่ะ มีแววว่าจะไม่เกลือหรือว่าหมดนะครับ ตึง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  ตึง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 
全中。二条。
红中
八万，
3倍，
发财。
5倍，2倍，
白板8万，
3倍，5倍，
东园一点红。
เอาเว้ย
5倍，
เพิ่มราคากันหน่อยดีกว่ามั้งเรา
五条。
2倍，
เฮ้ยโอ้ทุกคนดูดอกนี้นะ
红中
3倍，
เต็มจอ
8万，
<laughs>
5倍，5倍。
เมื่อกี้คูณแค่3นะผมนึกว่าคูณ5นะ ถ้าคูณ5รู้เรื่องเหมือนกันนะเมื่อกี้ เต็มจอเลยอะ ไปครับ ปึ๊บเปิดเทอร์โบหน่อยเรียบร้อยครับผมฟรีเกมมาแล้วครับครั้งแรกสำหรับวันนี้ เอาเว้ยเอาเว้ย เงียบกิ๊บเลยวะ เฮ้ย มันใช่เหรอเนี่ย
二条，
ต้องงานต้องงาน ต้องแบบนั้นแหละครับ
东园一点红。
นี่ครับผมได้วาย 2แถวมารู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องแตกครับเปิดนี้ เอ้ย ชูไปชูไป นี่ครับ 1,545 ครับมา โคตรโหด กระโดดเยนะครับผม
全中。
เอาเว้ย วายเยอะแล้วโอ้โห เสียดายเสียดายตรงนี้ อ่ะมาอีก556ครับเพื่อน
二条，
四倍，
八万，
六倍，两倍，
ยังไง
二条，
หมุนสุดท้ายแล้วโอเค
哈哈，全中！
ถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคนเบส10 บาทได้ไปตั้ง 2,000 กว่าบาทนะครับตึงจัดเหมือนกันนะเนี่ย
两倍
อีกหน่อยแล้วกันผมขออีกหน่อยนะ
二条，
ขออีกหน่อยขออีกหน่อยครับ
东园一点红，
三倍，
มังเงกเจี๊ยบไปชอบพูดว่ามังเงกเจี๊ยบ
二条，
两倍，
ซึบเข้าไป
三倍，
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
五条，
两倍，
东园一点红，
三倍，
เอาเว้ยเฮ้ย
五倍，
五条，
两倍，
红中，
ภาษาจีนดอกนี้โอ้ 2,800 ว้าว
五倍，
เอาจัด ดอกนี้ตึงเปี้ยเลย โอ้ยนี่ครับผม 3,015 บาท เลิกเลยดีปะ
东园一点红，
两倍，
เลิกเลยดีไหมทุกคน
三倍，
น่าเลิกนะ
二条，
ไม่น่าหรอกผมว่าเรา
全中！
เลิกกันดีกว่า
五条红。
<laughs> เลิกครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ ปิดฉากได้ อลังการงานสร้างมากครับผม 5,526 นะครับผม โอ้โห โอเคเลยครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ